วเทสพูดเลยครับ
วันนี้ผมจะไปเขื่อนนะครับ
โอ้โหเสียง เอาใหม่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 เร็วเสียงรถดัง พูดใหม่เร็วพูดใหม่เร็ว วันนี้ไปไหนครับวันนี้ไปไหนครับ วันนี้จะไปเที่ยวไหนกันครับ
ไปเที่ยวเขื่อนประแกต
วันนี้นะครับผมนะครับจะพาทุกคนไปที่เขื่อนน้ำกันนะครับ ไปแล้วกันครับ
เขื่อนประแกตเขื่อนประแกต
เขื่อนอะไรนะ
เขื่อนประแกต
เขื่อนประแกตเขื่อนประแกตนะครับ
แมวจังหวัด Chanthaburi
นะครับนี่ผู้โดยสารของเรานะครับ
นี่นะครับ ไงเร็วๆ
ครับผมดีใจไหมครับจะได้ไปเที่ยวเขื่อนแล้วครับ
แม่ฝนจะตกแล้วอ่ะ
พาดูบรรยากาศสวนยางกันเลยนะครับ ทางโค้งจะเยอะเลยนะครับ นี่ก็มีสวนทุเรียนด้วยนะครับสวนผลไม้ มีคลองด้วยนะครับ นี่นะครับ สภาพป่านะครับสวยงามมากเลย
พ่อเขาสร้างวัดแล้ว
มีสวนหมากด้วยนะครับ
เป็นรูปภาพอะไรอ่ะ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ที่มันกินพืชอ่ะ แต่คอมันจะแตกค่ะ
เหรอ
บรรยากาศแบบนี้เหมือนทางเขาเก่าๆอ่ะเราเข้ามาที่นี่หรือเปล่า
อ่า
อุ้ยดูดิไดโนเสาร์
ฝนจะตกแล้วนะครับ ท้องฟ้าครึ้มมากเลยนะครับ
เฮ้ยทำไมแม่มันตามพวกเรามา แล้วก็แค่เดินใส่ไป ว้าว
ตรงนี้มีระวังช้างป่าด้วยนะครับ บริเวณแถวนี้นะครับ จะมีช้างออกมาหากินนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ จนถึงเช้ามืดเลยนะครับ ออกมาประมาณสัก2 ทุ่มนี่เขาก็เริ่มเดินมาออกมาหากินกันแล้วนะครับ กินไปเรื่อยๆจนถึงตี 4เลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสวนยางนะครับ ที่ ความร่มรื่นนะครับ แล้วก็ ฟ้าฝนก็ตกนะครับอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ บ้านเรือนก็จะอยู่ข้างในเดี๋ยวมาดูโรงเรียนบ้างนะครับ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองแดงนะครับ
ไม่เคย ผ่าน ตรงนี้นานแล้วนะ เราไม่เคยมานานแล้วนะ
กี่ปีแล้วไม่ได้มาแถวนี้กี่ปีแล้ว
10 ปี
ฮะ10 ปีเกิดยังไม่ถึง10 ปีเลย บรรยากาศก็จะเป็นเนินเขานะครับ
อุ้ยดูนะ
มีปลูกทุเรียนปลูกเงาะปลูกผลไม้นะครับ
มาแล้วครับ
นี่นะครับต้นทุเรียนนะครับ
อะไรอ่ะ เปิดไฟทาง นี่ตรงนี้ ที่ได้จับตัวเอง เห็นไหม เห็นไหมกี่ตัว จับตัวเองเห็นไหม
นี่นะครับ โครงการอ่างเก็บน้ำคลองประแกตนะครับ กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันแล้วนะครับ
ตอนที่เรามามันไม่ได้เปิดให้เราแล้ว เออ มันล็อกเลยอ่ะ
บรรยากาศเงียบมากนะครับ
แค่บอกขาซ้ายว่าจะเป็นทาง
ต้องขึ้นเนินไปนะครับ
เรียนกันไม่
มีป้ายเสาหลักกิโลจำลองด้วยนะครับ ขนาดใหญ่เลย คลองอ่างเก็บน้ำคลองประแกตนะครับ กิโลเมตร0ไป Chanthaburi 84 กิโล ไปกรุงเทพ212 กิโลนะครับ เดี๋ยวรถจอดนะครับ
เดินตามันมีทางไปใช่ไหม
อ๋อ <chuckles> อ่า
ตา
อ่ะ
ตรงนั้น
ไม่รู้ไปตรงนู้นหรือเปล่า
อ่างตรงนู้นอ่ะ
เออ
ไหนดู
ก็ตรงที่มันมีทางลาดยาวไปตรงนู้นตาม
เออต้องไปทางลาดยางนะ
ตาเห็นปะที่มันมีวิวสวยๆน่ะตรงนั้นอ่ะ
อ่ะลง
เห็นอยู่
เดี๋ยวเดินขึ้นมาดูชมวิวครับ ไปแล้วเด็กๆไปกันแล้ว เดี๋ยวชมวิวตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ
ชมวิวก่อนว่ามีตรงนี้ครั้งแรก
ตาจับลงนะ
ก่อนน้ำมันเต็ม ไม่รถลงไปวิ่งข้างล่างมันตรงไปตรงไหนตามมาก่อนไง ไหนทางลงไปตรงไหน
ก็ทาง
ปล่อยน้ำไปอยู่
ดับเลยดับ
อ๋อน้ำแห้งมากเลยนะครับ
มีไม่ใช่
ตรงนั้น
มันมีทางที่ลงไปตรงนี้มัน ตรงนี้มันจะมีทางลงไปก็คือเป็นทางตรงนั้นแหละ
ไหนลาดยางไปแค่ตรงไหนตามมองไม่เห็น หนูเห็นลาดยางไปแค่ตรงไหนตรงนั้น
ฮะ
มันเหมือนต้องไปเข้าทางนู้นไหม
ต้องลงไปได้
ต้องไปทางนู้นหรือเปล่า
น่าจะทางนู้นน่ะปู่
ขึ้นมาจากนู่นมานี่เหรอ
น่าขึ้นจากนู่นมานู่นอ่ะเหมือนตรงเนินล่างมาอีก
นี่เราตรงที่เราไปเมื่อกี้
เลยวนมาขึ้นมาเหรอ
นี่นะครับจะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นะครับเป็นรถสองแถวสีขาวนะครับที่ พาเราขึ้นมาบนอ่างเก็บน้ำ คลองประแกตนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ กำลังดีนะครับถึงแม้จะมีแสงแดดนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับบรรยากาศก็เลยยังมีความชุ่มชื้นเย็นอยู่นะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นทางขึ้น
ข้างในนี่คนอยู่เยอะ
จริงเมื่อกี้เลยมาอีกนิดนึงถึงแล้ว <laughs> เดี๋ยวชมวิวไปพร้อมกันเลยนะครับ
พี่นับเป็นผมมาก ไอ้จะ ไปอีกที่หนึ่งเหรอ ตอนนี้คือไปถึงไปก่อน
แม่เราจะไป
อ๋อ
ใช่ไหมอ่ะ ไป
ก็ตรงถนนที่เราเห็นเมื่อกี้ไงลูกข้างบนที่เรามองจากข้างบน
ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยหนูมอง
แม่ถ้าบอกมันหักแล้วน้ำมันท่วมลงมาตรงเนี้ย
ไปได้ ขึ้นลงได้สองทางนะครับ จะไปทางโน้นก็ได้นะครับ ขึ้นลงได้สองทางเลยนะครับ อ๋อ
อ้าว มองไกลๆเหมือนทางแต่ก็เป็นร่องน้ำเหมือนกันดำ
จะมีเนินลูกระนาดด้วยนะครับ
ตก
อืม โอ้โหครับ บรรยากาศดีนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกลงมานะครับ นี่นะครับ เออ มีลูกระนาดอีกแล้วนะครับ ตึงอ๋อ ตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ อาจจะเป็น ที่จ่ายไฟหรือ อ๋อ ที่สูบน้ำนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ขึ้นเนินมาแล้วครับ โอ้โห อยู่ในเขตจังหวัดจันทบุรีนะครับ มีภูเขาป่าไม้ มีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ตรงนี้ครับ
ขึ้นเนิน ถ้าตายที่สองอะแล้วมันจะลงไป
นี่นะครับ
เนี่ยแม่ไล่อยู่ตรงกลางแล้วพอกลับด้วยเอ็ม
อ๋อ
เนี่ย ที่จะมองคือสัตว์นี่ลงไป
นี่เป็นบริเวณอ่างนะครับ
นี่เป็นน้ำเลยอะ
บริเวณอ่างที่ปล่อยน้ำนะครับ
น้ำเลยอะ ทำสาดูดิ เอาเข้าอ่ะ ดูดิตรงเนี้ยสวย
เราขึ้นมาข้างบนแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ ไฟจะหลังคาเป็นโซลาร์เซลล์หมดเลยนะไฟจาก
เอ่อ ชมบรรยากาศรอบอ่างเลยนะครับ
อะไร ที่จอด โอ้ แม่จะ ลองฝนตก
นะครับ ลงกันก่อนนะครับ
ตรงนั้นเขาสร้างเหรอ
เอาละครับ นะครับ ก็มีชาวบ้านมาหาปลาด้วยนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงบริเวณ ขึ้นอยู่บนบริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับ
พ่อตรงไป
ก็วนไปแบบนี้แหละลูกวนไปตาม วนรอบอ่างไป แล้วแต่มีทางแยกออกมันก็ไปแยก
ตาหนูอยากลงไปข้างล่าง
โอ้ยไม่ต้องลงไปนะลูกมันลึก
หนู ลงไป ไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปลงเล่นน้
นู่นเขาหาปลาหนูเห็นไหมเขาหาปลาหาเหยื่อหาปลา
มีหาปลาด้วยนะครับ
เนี่ยเขาหาปลาเนี่ย
นู่นไงตาตรงเนี้ย
ข้างล่าง
อ๋อ
ตื้น เขามีเบ็ดฝรั่งด้วย
อันนี้เป็นฝรั่ง
เหมือนฝรั่ง
นู่นลงไป หาปลา
เขามีเบ็ดฝรั่งด้วย
มากันเยอะ
เบ็ดฝรั่ง หนูอยากลงไปอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยตื้น
ลงไปทำไมแล้วลูก ไปทำไมลูกไปมันเหนื่อยไปทำไมดูมาชม
น้ำค่อนข้างแห้งอยู่เหมือนกันนะครับ
เมื่อกี้ลงชมวิว
โอ้น้ำลงเยอะแล้วมั้ง นี่มันจับภาพทางอากาศได้สวยนะมีเขาล้อมรอบ
ใช่ มีผีเสื้อนะครับเด็กๆดูผีเสื้อกัน
เขาชะเมานู่นน่ะอันนู้นน่ะเขาชะเมา
มีผีเสื้อด้วยนะครับ
พ่อหนูสามารถ ไปแล้ว
ไปแล้ว
ทำไมไม่ลง ทุกคนต้องระวังด้วยนะ
พี่วอนพี่วอนเดี๋ยวล้มลูกพี่วอน
อย่าลงไปมันบาดเสียวมองข้างล่าง
หนูไม่ต้องไปหรอก
นี่นะครับ น้ำก็จะ ค่อนข้างยังแห้งอยู่นะครับ นี่นะครับให้ ถ่ายให้ดูตรงนี้เลยนะครับ นี่อ่างเก็บน้ำคลองประแกตนะครับ ก็กว้างนะครับ เมื่อกี้เดินลงมาทางนี้นะครับ เรามาดูข้างหน้ากันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวได้อีกจุดหนึ่งเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ เงียบสงบนะครับ นะครับ มีแดดลำไรนะครับ บรรยากาศดีแล้วก็ มีลมบ้างนิดหน่อยนะครับ จันทบุรีนะครับ มีอ่างเก็บน้ำสวยๆให้เราได้เยี่ยมชมนะครับ โครงการของอ่างเก็บน้ำนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับก็จะเห็นว่าน้ำ มีเป็นบางช่วงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนินดินแล้วนะครับ น้ำก็จะค่อนข้างแห้งแล้วนะครับ นี่ก็จะเห็นถนนด้านล่างด้วยนะครับ ที่เราขึ้นมานะครับ ก็วนได้นะครับวนซ้ายหรือวนขวาก็ได้นะครับขึ้นลงนะครับ เพราะว่าเป็นถนน2เลนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นไฟที่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับแผงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
อะไร
วนมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะสุดทางลงแล้วนะครับ นี่นะครับทางลงอยู่นี่นะครับ นี่เป็น อาคารข้างบนนะครับที่เราขึ้นไปถ่ายรูปกันเมื่อกี้นะครับแล้วก็ชมวิวจากจุดมุมสูงนะครับ